ณจิราพงแฟงค่ะ ชื่อเล่นชื่อเครปค่ะ 16 กันยา 2550 ค่ะ น้ำหนักตอนนี้น่าจะ 39 ค่ะ แล้วก็ ส่วนสูงประมาณ 153 ค่ะ การศึกษาตอนนี้เรียนอยู่ชั้นม.1 ค่ะ เป็นคนคิดมากบ้าง แล้วก็เป็นคนดูเงียบๆเรียบร้อย แต่จริงๆแล้วไม่เลย ถ้าอยู่กับเพื่อนที่สนิทก็จะไม่เรียบร้อยค่ะ ฉายาที่เพื่อนชอบตั้งให้นะคะ ที่โรงเรียนก็ปุ๊กปิ๊ก แล้วก็เพื่อนชอบเรียกว่า Lady Crepe ค่ะ ชอบสีชมพูค่ะ ไม่ชอบสีเขียวค่ะ ความสามารถมีเต้น มีร้องเพลง มีแรป มี acting ได้นิดหน่อยค่ะ แล้วก็เคยเล่นเมโลเดียนได้ค่ะ เจ้านายค่ะ แล้วก็พี่เอลลี่ อาชิรยา แล้วก็ Blackpink ค่ะ เพลงที่ชอบ You Never Know ค่ะ อันนี้เพลงโปรดที่สุด จริงๆมีหลายเพลงแต่เพลงนี้โปรดที่สุดค่ะ แต่งตัว จริงๆแล้วชอบแต่งแบบ hip hip ค่ะ แบบน่ารัก แล้วก็ผสมเท่ แต่ว่าแต่งออกมาแล้วก็ไม่รู้ว่าออกเป็นแนวไหนบ้างค่ะ โทรศัพท์แล้วก็เงินค่ะ ลิปสติกค่ะ ใช้ได้ทั้งหน้าค่ะ ช่วงนี้หนูชอบ อันนี้หนูพูดได้ไหม ชอบดูคู่จิ้นของพี่จูเน่กับพี่เจ้านายค่ะ ของที่ชอบกินน้ำปั่น วิปครีม น้ำที่สดชื่น น้ำผลไม้ แล้วก็ไอศครีมค่ะ พวกอะไรที่มีเผือกค่ะ แล้วก็คะน้า แล้วก็มะเขือเทศค่ะ อันอดิเรกชอบ เต้นค่ะ แต่ถ้าเต้นบ้างแล้วก็ฟังเพลงค่ะ แล้วก็เล่นโทรศัพท์ค่ะ ค่ะ ก็จะเป็นพวกตุ๊กตาที่เป็นหมาหรือว่าแมวค่ะ รู้ไหมคะว่าอะไรน่ารักค่ะ